สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องทองคำ Go Gold Thailand เพราะสถานการณ์ล่าสุด ราคาทองคำได้พุ่งทะยานทำจุดสูงสุดตลอดกาลหรือ all time high อีกครั้ง คำถามคือ ราคาทองคำที่พุ่งขึ้นมาขนาดนี้ คือโอกาสหรือความเสี่ยง และคุณควรจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสทำกำไรสูงสุดในสัปดาห์ที่ แปดถึงสิบสอง กันยายนนี้
ก่อนจะไปดูเทคนิคการซื้อขาย เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมราคาทองคำถึงพุ่งขนาดนี้ มี สาม ปัจจัยหลักที่ต้องจับตา การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ เงินดอลลาร์ที่อ่อนลงทำให้ทองคำซึ่งซื้อขายในสกุลเงินดอลลาร์มีราคาถูกลงสำหรับผู้ที่ถือสกุลเงินอื่นทำให้ความต้องการซื้อทองคำเพิ่มขึ้น
สอง ธนาคารกลางทั่วโลกแห่ซื้อทองคำหลังเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนทำให้หลายประเทศไม่มั่นใจในสกุลเงินดอลลาร์ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกเปลี่ยนจากการถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมาเป็นทองคำมากขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยระยะยาวที่สร้างแรงหนุนมหาศาล
สาม ตลาดคาดการณ์ FED จะลดดอกเบี้ย การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์นี้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่า FED จะลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการลดดอกเบี้ยจะส่งผลบวกโดยตรงต่อราคาทองคำเพราะทำให้การถือครองสินทรัพย์ที่ไม่มีดอกเบี้ยอย่างทองคำน่าสนใจขึ้น และอีกหนึ่งปัจจัยที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษคือ สถานการณ์เงินบาทครับ แม้ว่าราคา Gold Spot จะพุ่งสูงขึ้น แต่หากเงินบาทแข็งค่าขึ้น ก็จะไปกดดันให้ราคาทองคำแท่งในประเทศ ปรับขึ้นไม่แรงเท่าที่ควร หรือบางครั้งอาจทำให้ราคาลดลงด้วยซ้ำหากเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการติดตามอัตราแลกเปลี่ยนจึงสำคัญไม่แพ้กันครับ มาถึงหัวใจของวิดีโอสำหรับนักลงทุนสายซิ่ง เราจะใช้เครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคจาก TradingView มาดูกันแบบ Real Time เปิดกราฟ Gold Spot ราย สี่ ชั่วโมง และรายวัน
แนวต้าน resistance แนวต้านแรกอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หากผ่านได้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์
สัญญาณการเข้าซื้อควรเข้าซื้อเมื่อราคาเบรกแนวต้าน หรือรอให้ราคาย่อตัวลงมาที่แนวรับ และมีสัญญาณกลับตัวขึ้น และสำหรับนักลงทุนที่ขาย Gold Spot ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้แลกเงินดอลลาร์กลับมาซื้อทองคำแท่งในประเทศ ผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมครับ ในเมื่อเงินบาทยังมีแนวโน้มแข็งค่า อย่ารีบแลกเงินดอลลาร์กลับเป็นบาทเพื่อซื้อทองคำในทันทีครับ ควรรอจังหวะให้ราคาทองคำย่อตัวลงมาก่อน หรือติดตามสถานการณ์ค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิด หากเงินบาทเริ่มอ่อนค่าลงอีกครั้ง จะเป็นจังหวะที่ดีในการแลกเงินกลับมาเพื่อทำกำไรจากส่วนต่างของค่าเงิน ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดดีๆ ที่ไม่ได้มาจากการวิเคราะห์ตัวเลข แต่มาจากหลักปรัชญาที่อยู่คู่โลกมาอย่างยาวนานครับ ในปรัชญาของลัทธิเต๋ามีคำกล่าวที่ว่า การปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ หรืออูเหวยครับ
ไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่หมายถึงการไม่ฝืนกระแส ไม่พยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง การลงทุนก็เช่นกันครับ เราไม่สามารถควบคุมตลาดได้ แต่เราสามารถปรับตัวและเดินทางไปพร้อมกับมันได้ เมื่อราคาพุ่งสูงเกินไป เราก็ไม่จำเป็นต้องไล่ตามอย่างบ้าคลั่ง และเมื่อราคาตกต่ำเราก็ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกจนเกินไป
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องทองคำ Go Gold Thailand และติดตามบทวิเคราะห์แบบ Real Time ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โก โก ไทยแลนด์